มุมแดงครับกวนอูอยุธยาไฟยิมพบกับยามเขมราจากกัมพูชามุมน้ำเงินครับ
ยาวยาวครับยิ่งกับไม้ถ่อเรือครับ ดาวรุ่งยาวแบบนี้นะครับ อยู่ที่กวนอูแล้ว อ้าวครับโอ้โห
โอ้โห
มาแบบไม้ถ่อเรือเลยครับ
เอาละครับโอ้ยต่อยหมัดครับแหมต้องกันดีๆครับ
อ่า อย่าไปยื่นหน้ายื่นตาเส้นทางวันเวที่นี่ไม่มีประโยชน์ต้องสวนทางแม่เราบรรยายนี่นักมวยในเวทีไม่ได้ยินนะครับ
ครับต้องโค่นต้นตาลลงให้ได้ครับได้แล้วครับโอ้ยจิ้มน้องครับจิ้มน้อง
อ้าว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 
มีอาการครับมีอาการ
สัญญาอย่าต่อยท้องสัญญา
ตอนนี้กูนูเชื่อว่าเล็งที่ท้องอย่างเดียวครับเล็งที่ท้องอย่างเดียว
โอ้ยทีมหน้า เคาะสีข้างเคาะสนิมเคาะปากผู
อีกหมัดหนึ่งเอาเอาให้อยู่ครับตอนนี้ครับลุ้นกันจริงๆครับเอามีมีโต้ครับมีโต้
แหม กวนครับ บางอำเภอบางจังหวัดยัง ประสบเรื่องของอุทกภัยให้กำลังใจนะครับ ภาครัฐภาคเอกชนกำลังช่วยกันคนละไม้คนละมือครับนี่ครับช้าๆชัดๆโดนสีข้างครับคุณมารุตครับ ซี่โครงซี่อ่อนซี่สุดท้าย โดนแล้วมันกรีดเข้าขั้วหัวใจครับแต่พยายามกัดฟันครับนี่ครับ แม่ดูกวนอูครับกวนอารมณ์จริงๆครับเด็กคนนี้ ตัดซ้ายดอกนี้โอ้โห
ยังครับ ยามเขมรา
โอ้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 ตีศอกเข้ากระโดงคางเอ้ากวนอูกวนอูหาเรื่องหาเรื่องยาวฟื้นแล้วยาวฟื้นแล้วยาวฟื้นแล้ว
โอ้โหดูครับเปลี่ยนเสิร์ฟเฉยเลยครับตอนนี้ครับกวนอู
แตกกวนอูแตกแล้วศีรษะกวนอูแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วโอ้โห ตอนนี้ครับกวนอูต่อยหมัดเข้าบริเวณลำตัวเอาแม่จะไปแล้วครับกัดฟันสวนมาครับยามเขมราเอาแล้วครับคนละหมัดคนละหมัด
โอ้ยโอ้ย เลือดใครเป็นเลือดใครเลือดใครเป็นของใครไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
โอ้โหเจอหมัดซ้ายเข้าไปครับ โอ้ยเจอหมัดเข้าไปครับ เดินตัวลำตัวเอาอัดครับมีหยุดครับมีหยุดอีกแล้วโอ้โหเจอหมัด
เลือดร้อยเอ็ดเลือดร้อยเอ็ดโอ้โห
หมัดขวาครับวืดไปแม่เลือดก็ยังไหลออกมาครับ แต่ไม่สนครับกวนอูตอนนี้ครับกำลังจะสำลิดผลแล้วกำลังจะสำลิดผลแล้วโอ้โห
โอ้
เอาละครับจะขายของเก่าแล้วครับ
ต้องหารางวัลดูเดือดประจำสัปดาห์มาหน่อยครับไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เอาละครับปอแป้ปอแป้เอาจะเอาไหมครับยามเขมราเอาไหมโอ้โหโอ้โหบาดชุดครับโอ้โห ทิ้งตัวครับ ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ
โอ้ ดูครับภาพช้าๆครับ
นี่ครับไล่ตุ้ยลำตัวครับ เกือบจะอยู่แล้วครับช่วงต้นยกนี้ครับ โอ้โหหมัดชุดหมัดนี้ครับ
แม่แกไล่ทุกมุมเลยครับใช้เวทีของ Muay Thai Super Champ นี่ คุ้มค่าคุ้มทุกเดลาครับดูครับ โอ้โหไล่สี่มุมนี่จัดเต็มทุกมุมเลยครับ
กูต่อยหมัดเข้าบริเวณลำตัวเอาแม่จะไปแล้วครับกัดฟันสวนมาครับยามเขมราเอาแล้วครับคนละหมัดคนละหมัด
โอ้ยโอ้ย เลือดใครเป็นเลือดใครเลือดใครเป็นของใครไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
โอ้โหเจอหมัดซ้ายเข้าไปครับ โอ้ยเจอหมัดเข้าไปครับ เดินตัวลำตัวเอาอัดครับมีหยุดครับมีหยุดอีกแล้วโอ้โหเจอหมัด
เลือดร้อยเอ็ดเลือดร้อยเอ็ดโอ้โห
หมัดขวาครับวืดไปแม่เลือดก็ยังไหลออกมาครับ แต่ไม่สนครับกวนอูตอนนี้ครับกำลังจะสำลิดผลแล้วกำลังจะสำลิดผลแล้วโอ้โหเอาละครับจะขายของเก่าแล้วครับ
โอ้ ต้องหารางวัลดูเดือดประจำสัปดาห์มาหน่อยครับไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เอาละครับปอแป้ปอแป้เอาจะเอาไหมครับยามเขมราเอาไหมโอ้โหโอ้โหบาดชุดครับโอ้โห ทิ้งตัวครับ ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ
โอ้ ดูครับภาพช้าๆครับ
นี่ครับไล่ตุ้ยลำตัวครับ เกือบจะอยู่แล้วครับช่วงต้นยกนี้ครับ โอ้โหหมัดชุดหมัดนี้ครับ
แม่แกไล่ทุกมุมเลยครับใช้เวทีของ Muay Thai Super Champ นี่ คุ้มค่าคุ้มทุกเดลาครับดูครับ โอ้โหไล่สี่มุมนี่จัดเต็มทุกมุมเลยครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์